จะมา test รถ ครับผมใช้โครง อ่า จี พี เอ็กซ์ Ripper หนึ่งร้อยสี่สิบ ครับชก ยางหน้า สิบเจ็ด นิ้วยางหลังใช้ฮับ สิบสอง นิ้วครับผม อ่า สี่สิบแปด โวลต์ สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์อ่า แต่ใช้ แบต เจ็ดสิบสอง โวลต์นะครับ กล่อง เจ็ดสองแปดศูนย์ ครับผม แปดสิบ แอมป์มาดูกันว่าจะไปวิ่ง เท่าไหร่รถทรงนี้ ผม เทส speed